ดีค่ะ วันนี้รายการเอมแอมพาเที่ยว จะพาพี่เอม กับน้องแอมแล้วก็แม่เอมแม่โอไปเที่ยวที่ไหนคะ
สยามพารากอนค่ะ
วันนี้เรามาสยามพารากอนนะคะ มาดูปลาค่ะ เขาเรียกว่า Sealife Bangkok ไปกันเลยไหมคะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปซื้อตั๋วนะคะ Sealife Bangkok จะอยู่ชั้นใต้ดินของสยามพารากอนนะคะ
กล้องบริการนะคะลูกค้า
ตอนนี้พี่เอมน้องแอมแล้วก็แม่โอกำลังจะถ่ายรูปนะคะ
ถ่ายให้น้องถ่ายสองคน
พี่เอมกับน้องแอมกำลังจะถ่ายรูปสองคนค่ะ
ปลาตัวนี้สิกับ
ว้าว ตอนนี้เราอยู่ที่ตู้แรกนะคะ ปลาสวยมากเลยค่ะ
แม่ชอบปลาตัวไหนมากที่สุด
แม่เอชอบปลาสีน้ำเงินมากที่สุดเลยค่ะ
ส่วนเราจะชอบปลาตัวสีเหลืองตัวนั้น
โอ้พี่เอ็มจะชอบปลาตัวสีเหลืองตัวนี้ค่ะ ว้าว ตู้นี้เป็นปลาไหลยักษ์ค่ะ ว้าว ตรงนี้มีเวทีให้นั่งดูปลาด้วยนะคะ เป็นตู้ปลาใหญ่มากเลย
ใครเคยเดินพื้นกระจกแบบนี้เรากลัวไหม
กลัวไหมคะ
บอกคอมเมนต์บอกด้วย
กำลังเข้ามาอยู่ใน ห้องที่มีพื้นกระจกเห็นปลาข้างล่างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะพี่เอม เป็นยังไงบ้างคะพี่เอม
อยู่ใต้มหาสมุทร
ว้าว เหมือนเดินอยู่ใต้มหาสมุทรเลย ดีไหมคะน้องแอม มีปลาด้วย
ปลามีฝูงปลา
ว้าว เราเห็นปลาข้างล่างด้วยค่ะ
รู้สึกเหมือนเดินอยู่บนทรายจริงๆเลยอ่ะ
โอ้ ตู้นี้เป็นปลาวัวนะคะ กำลังว่ายอยู่น่ารักเลย ตู้นี้ก็จะมีม้าน้ำนะคะ
มะน้ำตัวเป็นเชือกเลย
สวยงามจังเลย
แล้วก็มีปลา
เฮ้ย ม้าน้ำตัวเป็นเชือกด้วย
ตัวคล้ายๆเชือกอ่ะ
ว้าว แล้วก็มีปลา ว้าว ตู้นี้มีปลาที่สวยงามเลยนะคะ มีปลาพยาบาลด้วยค่ะ
ปลา แปลกประหลาด
สีฟ้า
ดูดิมันว่ายท่านี้นะ
สวยจังเลย น้องแอมกำลังดูปูแมงมุมยักษ์อยู่นะคะ เราไปดูใกล้ๆนะคะ
มีสามตัวมีสามตัว
ไว้ปูขยับ
มาดูตอนนี้สิเนี่ย ตัวสุดท้าย
ตัวใหญ่ใหญ่
ตัวใหญ่มากเลยค่ะ นี่หอยนมสาวนะคะ
เป็นแหลมๆดิเกส
อ๋อมีหลายตัวมากเลยอ่ะ
ตัวเนี้ยดิ บนเนี่ย เออจะเป็นแหลมแหลมเหมือนนมสาวเลย
แม่โอ๋ มีอะไรแปลกประหลาดด้วยแม่
จะเป็นแหลมๆนะคะ เหมือนนมสาวเลยค่ะเป็นม้าน้ำดำนะคะ
มาดูอันนี้มันเป็นปลาการ์ตูนผสมกับอันนี้มันก็เลยกลายเป็นหนอนอันนี้
<laughs> ไม่ใช่ค่ะพี่เอมเขาเรียกว่าปลาไหลสวนลายการ์ตูนค่ะ นี่คือปลาไหลสวนนะคะกำลังรับประทานอาหาร
คนลุกเหมือนเห็นไส้เดือน
เป็นไรแดงค่ะ
รู้สึกเหมือนเห็นไส้เดือน
เอาตู้นี้จะมีกุ้งนะคะ
แล้วก็มีปลาสีเหลืองปลาสีดำปลาสีฟ้า
นี่ ว้าวไหนเราโค้ดเข้าไปที่กุ้งนะคะ กุ้งสวยมากเลยอ่ะ โอ้ยนี่เป็นปลาการ์ตูนนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ อ๋ออันนี้ถ้าใครอยากจะไปลงเรือนะคะ ดูสัตว์ใต้ทะเลก็จะเสียคนละ350 บาทนะคะ เป็นม้าน้ำดำนะคะ นี่จะเป็นม้าน้ำใบมีดนะคะอุ้ยเหมือนใบมีดเลยอะพี่เอเหมือนไหมคะ
เหมือน
ค่ะ
แม่ว่ากุ้งลอกคราบ
ช่วยพี่เอมด้วยค่ะ อ๋อพี่เอมโดนกัดเหรอ <laughs> ว้าวอันนี้เป็นปลา humpback damsel นะคะ แล้วก็เราก็จะเห็นปลาดาวมงกุฎด้วยค่ะ
ปลาสลิดหินม้าลายอันนี้ปลาสลิดหินม้าลาย
หรือว่าเรียกภาษาไทยว่าปลาสลิดหินม้าลายนะคะ
แม่ชอบปลาตัวไหนมากที่สุดอ่ะ
อันนี้เป็นตู้รวมปลานะคะ มีปลาสินสมุทรจักรพรรดิ ปลาผีเสื้อ ปลาวัวด้วย
ไอเอ็มชอบตัวนั้นมากที่สุดอะมันน่ารัก
อันนี้นะคะนี่นะคะปลาวัวค่ะ ปลาวัว
เนี่ยเอ็มชอบปลาดอลลี่มากที่สุดอะปลาดอลลี่
ว้าว
ดอลลี่
อ๋อมีปลาดอลลี่ด้วย หลบเข้าไปแล้ว สีน้ำเงินเหลือง ฮะ
ปลาจระเข้
ปลาจระเข้เหรอคะ
ปลาจระเข้สวัสดี
กับอันนู้นอโลวา
ปวด
ว้
น่า
นิ้วไม่หายเลยอะ
าว ปลาทิ่มฟันจระเข้
นอนทับนิ้วจิ้มฟันจระเข้
ใช่อ่ะ นู่นปลาโลวาน่าโลวาน่า
<laughs> น้องแอมบอก
ปลาจิ้มฟันจระเข้นี่ไงปากยาว
อ๋อ
ดู
ปากยาวเลย
มีอโลวาน่าอยู่ข้างใน
เฮ้ดูมีปลาโลวาน่าอยู่ข้างใน
ค่ะ ว้าว มีปลาโลวาน่าอยู่ข้างในด้วยนะคะ
ดูมันเป็นเพื่อนกันนะ
อันนู้นค่ะ ปลาโลวาน่ากำลังว่ายอยู่
ว่ายอยู่อย่างดีใจเลย
เออ
มันกำลังว่ายอยู่
จ้า
อะไรนะปะ ปลาจระเข้
มีเต่าด้วยค่ะลายสวยงามเลย ปลาเสือพ่นน้ำนะคะ
กับปลาฉลามหางไหม
กับปลาฉลามหางไหมค่ะ
ปลาฉลามหางไหม เป็นสัตว์น้ำจืดนะเป็นปลาน้ำจืด
อันนี้นะคะปลาฉลามหางไหมเป็นสัตว์น้ำจืดนะคะ แล้วก็ที่นี่ สยามโอเชียนเวิลด์นะคะเขาจะมีแผ่นป้ายบอกชื่อปลาลักษณะของปลาเป็นระยะระยะนะคะ ต่อไปเราก็จะไปเข้าอุโมงค์นะคะ มีปลาอยู่ข้างในด้วยค่ะ ไปกันเลย เวลาเข้าอุโมงค์แล้วก็ระวังศีรษะด้วยนะคะก้มนิดนึงค่ะอ้าวน้องแอมกำลังดูอะไรอยู่
ปลาตาบอดปลาตาบอด
อ๋อมีปลาตาบอดนะคะแม่โอกับพี่เอมก็กำลังดูอยู่ เดี๋ยวเราไปดูปลาตาบอดกันนะคะ
ไม่มีป้ายให้ดู
ว้าวนี่ค่ะปลาตาบอดค่ะ
นี่ปลาตาบอดแต่ละสองตัวมา
โอ
นี่ป้ลา
มีสองตัว อุ้ยเราเห็นปูอยู่ใต้น้ำด้วยอ่ะอุ้ยนี่ชัดเจนมากเลยค่ะคุณป๊
ติ งูตอง
ว้ายตรงนี้ก็มี ปลาอะไรคะเนี่ย
ปลาปักเป้า
ว้าวปลาปักเป้าอ่ะ
ด้วยความที่เขาไม่มีป้ายให้เราดูอะเนาะ
เอออันนี้เขาไม่มีป้าย ที่นี่เด็กๆตื่นเต้นกันมากเลยนะคะสนุกมากเลยค่ะ
ภาษาไทยก็ปลาปากจระเข้นี่ไง
อ๋อปลาปากจระเข้นะคะ ตู้นี้เราเห็นปลากระเบนลายจุดด้วยนะคะ
หาช่องงอกหน้าดูสิมองไม่เห็นเลย
โอ้ยมองไม่เห็นเลยเหรอคะ
เห็นละ
อ่ะพี่
งูหลาม
งูหลามนะคะงูหลามบอลว้าว
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่จังอากาศสวยด้วยนะคะเลี้ยงเก่งจังเลยสวยจังเลยเนาะ
สวยมาก
นี่แม่โอกับพี่เอมกำลังซื้อป๊อปคอร์นอยู่นะคะมีร้านอาหารขายอยู่ใน Sealife Bangkok ด้วยค่ะ เป็นขนมขบเคี้ยวนะคะกับข้าวโพดคั่วค่ะ แล้วก็มีไอศครีมด้วย ได้แล้วป๊อปคอร์นถังใหญ่ เด็กๆควรจะนั่งรับประทานอาหารให้เรียบร้อยนะคะก่อนที่จะเดินทางดูสัตว์ต่อค่ะ ก่อนรับประทานอาหารอย่าลืมล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ก่อนนะคะเด็กๆว้าวตอนนี้ตู้ปลาทองนะคะใช่ไหมคะพี่เอมตัวใหญ่มากเลย ปลาไกลกับปลาเสือตอนะค
เป็นปลาดุกป่ะ
ไข่นี่ด้วยนะ
ะ ค่ะ ว้ายนี่ปลาดุกค่ะตัวเบ้อเร่อเลยปลายูนิคอร์นนะคะ
ปลา
มีเสามี
นี่ไงปลาบอล
ปลานกขุนทองปลานก
ทุกคนเรา
นี้
ขุนทอง
เจอปลาบอล
ปลานกขุนทองพี่เอมเจอปลาบอลด้วยอ่ะ
สีเขียวเลย
แล้วก็นั้นนะปลากระเบนนกกระเบนนกฉลามเสือ
ว้า วนี่ปลาฉลามเสือนะคะ
ฉลามเสือดาวฉลามเสือดาว
นี่เราเจอปลาบอล
แล้วก็ปลากระเบนนกกำลังว่ายไป
ปลาบอล เมดูเอ็มเจอปลาบอล
มันปลาหูช้างนี่ปลาหูช้าง
โอ้ข้างหน้านั่นคือปลาหูช้างนะคะ
เจอปลาบอลด้วยอ่ะ เนี่ยเร็ว
ขึ้นมายืนโอ้
มันเยอะ
ย ไม่กลัว
แหมไม่ต้องกลัวแหมโอ้ยปลาสันนะ
นี่ ปลา อะไรนะปลาช่อนอเมซอนโอ้โหปลาช่อนอเมซอน
ไหนอ่ะ
ปลาทะเลาะกันนะปลาทะเลาะกัน
นู่นไง ปลาช่อนอเมซอน
ว้าวในนี้มีปลาช่อนอเมซอนด้วยนะคะนี่ ว้าวตัวใหญ่ บิ๊กเลยอ่ะ
มีปลาดุกยักษ์ด้วย
เมื่อกี้มันทะเลาะกันอ่ะ
ว้าวมีปลาดุกยักษ์ด้วย
เฮ้ยใหญ่มาก
นี่ปลาคูแดงมั้งเนี่ยน่าจะปลาคูแดงมั้ง
ใหญ่มากทุกคนใหญ่มากเลย
อันนี้ตัวที่กำลังว่ายมาคือปลาคูแดงนะคะ
นี่ปลา alligator เนี่ยปลาจระเข้ ข้างหน้าเนี่ย
ทำไมมันตัวใหญ่ใหญ่
มองแอมด้วย
อ่างใหญ่สุดแล้ว เห็นมีปลามาหน้าด้วยอ่ะ
กบ
อันนี้ฉลาม
ที่ไหน
มีฟองฟอดออกมา
กบนะคะ
ปลานั้นอะไรนะนก
ด้วยอ่ะ
กำลังว่ายอยู
เพนกวิน
มีฟอง่ออกมาด้วยอ่ะ
ข้างบนก็คือนกเพนกวินกำลังแต่งตัวอยู่ค่ะ
อีกสายพันธุ์หนึ่งอีกสายพันธุ์หนึ่ง
เยอะน้องมีบ้านเพนกวินด้วย
เออ
แต่วันพี่อาจจะพูดดังหน่อยนะคะเพราะพี่ไม่ได้ใส่แมสเพราะพี่กินน้ำอยู่
ปลาดาวนะคะ เด็กๆสามารถไปจับปลาดาวตัวจริงได้เลยค่ะ เป็นตู้ปลาใหญ่นะคะ รวมปลาหลากหลายพันชนิดเลยค่ะ
ลึกมากเลยนะเนี่ย
เกมถ่ายรูปกับ ปากปลาฉลามนะคะหูใหญ่มากอะบิ๊กอะ
มันมีซี่แปลกๆ
ฮะอะไรนะคะ
นี่มันมีซี่หลายซี่มาก
โอ้มีหลายซี่มากเลยหลายซี่ ใหญ่ด้วยอ่ะ น่ากลัวจัง เราจะเข้าอุโมงค์ปลากันแล้วนะคะ อุโมงค์ปลา อุโมงค์ปลานี่ยาวมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็เรากำลังเดินเข้าไป เห็นปลาฉลามด้วยอะค่ะ
เปรียบเทียบกับตัวเองมันลึกอยู่นะ
ว้า ว
ใส่หน้ากากเหมือนเดิมแล้วนะคะ
ปลากระเบนยักษ์ค่ะ
นี่มีสองตัว เห็นหางอีกตัวหนึ่งไหม
ว้าว อันนั้นเขาเรียกว่าปลากระเบนอะไรคะพี่เอม
มันเป็นปลากระเบนลายเสือดาวค่ะ ตัวนั้นนะตัวที่ว่ายไป
โอ้ที่ว่ายไปแล้วนะคะ
ค่ะ
เกม
ไม่ทันแต่ก็อยู่ในน้ำมีของกินปะ
ใช้ผีเสื้อสมุทรป่ะคะ
ไม่ค่ะนี่คือผีเสื้อสมุทร ไปดูพ
อภัยมณีด้วยนะคะกับนางเงือกค่ะ
ปลาโลนะ นี่ปลาโลนะ
ว้าวที่พื้นมีด้วยนะคะมีคำอธิบายปลากระเบนโลนันค่ะ แล้วตรงนี้มีเวทีด้วยนะคะ ให้นั่งดูปลาค่ะแล้วก็ตอนช่วง 14 นาฬิกาเขาจะมีการให้อาหารปลานะคะ
ปลากระเบนโลนาด้วย
ว้าวปลากระเบนโลนันตัวจริงว่ายไป เต่านะคะกำลังว่ายน้ำอยู่ค่ะ
ต่อมีหาง
นกขุนทองปลานกขุนทอง
ว้าวแล้วก็มีปลานกขุนทองตัวใหญ่เลยค่ะว่ายอยู
นี่ไงทราย่
น่าจะ ปลาหมอหรือปลาเก๋าน่าจะปลาเก๋า
อันนั้นเหรอปลาเก๋าเหรอ
น่าจะปลาเก๋า
โอ้ปลาเก๋านะคะกำลังว่ายมาค่ะ ต่อไปเราก็จะไปเข้าพื้นที่ของนกเพนกวินนะคะพี่เอ็มกำลังเดินไปค่ะ
โลมามันเป็น ดูนะ แม่ โลมา
กำลังจะเข้าสโนว์โดมนะคะ
เห็นเขาก็ดูเลยมันมีก่อน
เรากำลังมาแวะร้านของฝากอยู่นะคะ
ใช่ไหมคะแม่
เด็กๆกำลังเลือก ว้าว
นอนอยู่ใน
ว้ายนอนห้อยแล้วว่าพี่เอมนอนห้อยแล้วเนี้ย
อันนี้ยังไง
นอนซ่อนอยู่อ่ะ
นี่ไงคะน้องงงว่าห้อยด้วยกันเลย
อ้ายนอนห้อยแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้วนะคะ ดูปลาจบแล้วว่าทำไมเร็วจังเลย
มันก็เร็วขนาดนี้
อ๋ออย่าลืมติดตาม
คลิปวิดีโอของเราในสัปดาห์หน้านะคะ
คลิป วิดีโอ ค่ะอย่าลืมติดตามเอมแอมพาเที่ยวในครั้งหน้านะคะ
กดไลค์ให้ด้วยถ้าชอบ
อ๋อแล้วก็อะไรอีกคะ
กดแชร์ด้วยค่ะ
ค่ะแล้วก็
กดกระดิ่งด้วยนะ
โอ้ยขอบคุณค่ะบ๊ายบายบ๊ายบา
บ๊ายบา ย
ย